สวัสดีค่ะไอ้เฒ่ามื้อนี้ไอ้เฒ่าสิมาพาเฮ็ดอีหยังกินเที่ยงน้อมื้อนี้
อ๋อ ตำส้ม
มีตำส้ม
บักทั่วบักฮุง แล้วก็จะผัดเผ็ดกบ
แล้วก็ อ๋อเมนูผัดเผ็ดกบไฮไลต์แม่นบ่
เผ็ดกบ ให้ลายสุดท้าย
เออไฮไลต์สุดท้ายเดี๋ยวเออเดี๋ยวมื้อนี้เที่ยงนี่นะคะเฮาสิไปเฮ็ดแล้วก็เฮาสิบอกวิธีเฮ็ดว่าไอ้เฒ่าเพิ่นสิสูตรของไอ้เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บมันสินัวส่ำใดนะพี่น้อง
ให้ลายสุดท้าย กบ ครับ ครับ ครับครับ
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการผัดกบเลยค่ะไปกันเล
ครับ มาเลย
ย
อันนี้กบครับสับมา
อ๋อสับมาแล้ว
ลักษณะนี้ครับ
ซักแล้วลอกหนังออกเนาะ
เรียบร้อยครับในใบตองขนาด
แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดอิหยังคะ
บาดนี้มาทอดกรอบก่อนครับ
ค่ะอันนี้มาทอดกรอบ
ทอดให้มันกรอบก่อนให้มันเหลือง
เออให้มันเหลืองเสร็จแล้วเราก็เอาไปผัดบ่
เอามาเป็นลักษณะจังสี่ครับนี่มันจะมาเอามาจังสี่
อ๋อให้ อ๋อให้มันเป็นจั่งซี้
ครับ
โอ้
จะค่อยผัดอีกทีนึงครับต้อง
อ๋อก็ต้องเอาไปผัดอีกเทื่อนึงอันนี้เราต้องปรุงอิหยังบ่ไอ้เฒ่า
อันนี้ก็ต้องครับทอดกรอบซื่อๆครับ
ทอดให้มันกรอบซื่อๆให้มันสุกเนาะ
ให้มันครับอย่าให้มันอย่าให้มันเมือกนะคือว่าให้มัน
อืม เรา เครื่องมันเนี่ยไอ้เฒ่ามันมีหยังเนี่ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่
มันมีหยังแหน่ไอ้เฒ่าเออไปเอามาเบิ่งมันเป็นจั่งใด
อยู่ กลางมา ใส่กระเป๋าอันนี้ก็ใช่
อ่ะมันมี ใบกะเพราอันนี้กระชายเนาะแล้วก็
ใช่ ใส่เพิ่มแน่ๆก็ใบบักกูดนี่ครับ
ใส่หยัง อ้าวใส่ใบมะกรูด
ครับใบบักเนี่ย
มีข่ามีหยังบ่ไอ้เฒ่า
มันอยู่ในพริกแกงเรียบร้อยแล้วครับมันเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อตำไว้ในพริกแกงแล้ว อันนี้มีบักเขือเพิ่ม
ครับครับ
ปริมาณขึ้นมาอีกเนาะ
ครับครับครับแมนอันแล้ว
โอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดเลยจ้าเฒ่าอยากรู้ว่าอันอยู่ในครกนี่มันมีอิหยังเนี่ยคะ
พริกไทยเม็ด
ฮะ
พริกไทยเม็ดพริกกระเทียมิหอมพริกไทยแห้งครับ
พร กไทยแห้งบ่ พริกไทยแห้งแบบเม็ดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีหอมมีกระเทียม
ครับแล้วก็
แล้วก็มีข่า
ครับ
แล้วก็ชูรสเกลือ
บอมีพริกมีกะปิครับใส่หน่อยหนึ
อิหยัง อ๋อใส่กะปิหน่อยหนึ่งเพื่อที่สิให้มันหอมบ่หรือว่า
ง ครับ หอมครับดับข้าวครับยังเบิด
ให้มัน อ๋อดับคาวนำโอเคอันนั้นเพิ่นกำลังคั่วนะพี่น้องมันเป็นแบบคั่วแบบลูกทุ่งเนาะค่ะพี่น้องอาจสิบ่ปานใดแน่นะก็ต้องขออภัยนะคะ
เอาออกมาเกิน
แต่ว่าก็ สะอาดแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าเตาเพิ่นบ่ได้เช็ดซื่อๆ
สะอาดแน่นอน สะอาดครับสะอาด
<laughs> อันนี้พ่อครัวนะคะมีเพิ่นนี่แหละค่ะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเที่ยง <laughs> ซิมเลยอะเฒ่าแซ่บบ่ ต้องให้เจ้าของเพิ่นกินก่อนถ้าเพิ่นตายเฮาก็ตายนำกันล่ะ แซ่บบ่ไอ้เฒ่าเยี่ยม
แซ่บครับแซ่บแซ่บดี
โอเค